สวัสดีครับ วันนี้ TFBYJ Channel นะครับ เราจะมา unbox นะครับ unbox เฉยๆนะครับ เพราะอันนี้เป็นของพี่หนุ่มนะครับของเรานะครับ เรายืมมาเขามา <laughs> ก็จะเป็น Studio Series 91 The Fallen ซึ่งตัวนี้กว่าจะรอคอยกันมา ก็นานนมมาก ตัวนี้เป็น size Leader Class นะครับ เคยทำมาในภาค 2 ก็คือ ROTF นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถถอดหน้ากากได้และมีคาถาเหมือนกับตัวที่เป็นกล่อง Hunt for Decepticon แต่ตัวนั้นจะเป็นโมเก่า อันนี้จะเป็นโมใหม่นะครับ อันนี้จะเป็น Art Box กล่องของเขาจะแตกต่างก็คือจะไม่มี Windows ดังนั้นเราต้องแกะนะครับ สถานเดียวมาเจ้าของนั่งอยู่ข้างๆนะครับ เขาก็ยังไม่เห็นว่าของของเขาเป็นยังไง โอ้โห มาแบบว่าแพ็กเกจสมัยใหม่เลยครับ มาแบบนี้เลยนะครับ มาแบบนี้เลยไม่มีอะไรเลย
ธรรมชาติ
นะครับ อ๋อมี background เดี๋ยมา Studio Series ก็ต้องมี background มีฉาก background แป๊บนึงครับ แล้วก็คู่มือเดี๋ยวพี่หนุ่มหยิบคู่มือ นี่ครับ ก็เป็น background ตรงฉากที่แท่งหินนะครับ ช่วงแท่งหิน นี่นะครับคาถาแยกมา แต่หน้ากากนะสิ อยู่ตรงไหน เจอเต้นปะวะ <laughs> เดี๋ยวนะครับเราต้องเช็คกันอยู่ข้างหลังหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ตกใจหมด อันนี้ผมแกะเลยนะพี่
แกะเลย
ตัดเลยนะ เพราะมันเป็นเชือกนะครับ เป็นเชือกมาตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาออกมานะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นคาถาเมอร์ลินนะคาถาเมอร์ลินเดี๋ยวผมเอาออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวดูหน้ากากคือมึงแพ็คมาอย่างนี้อ่ะนะ คืออุบาทมากเลยแบบนะครับผมให้ดูส่วนนี่อ่ะแต่สวยอยู่นะครับ สวยอยู่นี่รายละเอียดสีจะเป็นสีออกดำๆนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเขียวๆฟ้าๆนะครับเมทัลลิกเขียวๆมันจะไม่เขียวเดี๋ยวมันจะฟ้าๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นส่วนใส ที่เป็นหัว ในส่วนของตัว Fallen นะครับ ความสูง หน้าตาดูก่อน นะครับ หน้าตาไม่เป็นมิตร นะ เราสวมเลยดีกว่านะครับว่าจะหล่อ ก็คือสวมไปเลยดื้อๆเนี่ย ดูดีขึ้นมาเลย ส่วนตรงมือตรงนี้เราต้อง ทำการ แต่งเพราะว่ามันเป็นบอลจอยตรงนี้ครับช่วงนี้จะหลวมๆในการแปลงร่าง ความสูง นะครับใส่หน้ากากเรียบร้อยความสูง ผมว่าประมาณตัวเดิมนะเท่าตัวเดิมเดี๋ยวเรามาวัดกันแล้วกัน นะครับ ความสูงตัวเดิมก็อยู่สักประมาณ25ได้มั้งนะครับประมาณ25เซน ไปเลยครับประมาณนี้ครับเท่าเดิมเลย นะครับประมาณ24เซน โดยประมาณนะครับ ก็น่าจะเท่ากับตัวเดิมไซส์วอยแต่มิติตัวจะใหญ่หน่อย แต่ทีเด็ดที่เขาให้มาที่เราใส่ไปเมื่อกี้ก็คือเรื่อง หน้ากากนะครับที่ทำออกมาได้สวย เหมือนกว่าตัวภาค Hunt for Decepticon นะครับ สวยกว่าแล้วก็ คทาสามารถแยกออกมาได้2ชิ้น นะครับทำเป็นถืออย่างละอันก็ได้แต่เราเอามารวมกัน นะ ได้ ตอนนี้เนี่ยเมื่อแกะกล่องออกมานะครับ ตรงแขนเนี่ยมันจะ ลุงลังหน่อยดังนั้นนะครับเราต้อง มาเก็บอยู่ที่ ทำให้เป็นแบ็คแพ็คนะครับ โดยที่พับตัวนี้ก่อนนะครับให้เข้าไป นะครับทั้งสองข้างนะครับพับเข้าไป แล้วเอา ตัวล็อกยึดตรงนี้นะครับ เสียบไปที่ช่องนี้ นะครับ มันจะทำให้หนาแน่นขึ้น แน่นหนาไม่แน่นหนาแน่นแล้วก็ต้องคอยจับช่วงมือไว้ก่อนให้ตรงนี้มันเข้าไปก่อน อย่างนี้นะครับ สไลด์เข้าไป ทำสองข้างเหมือนกันแต่อันนี้จะชอบหลุดเพราะว่ามันไม่อิสระ เมื่อพับไปแล้วนะครับเราจัดมือให้เรียบร้อยแล้วก็ ทำเหมือนข้างนี้ให้สไลด์เข้าล็อกตัวนี้ แต่ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยเราพยายาม ทำแขนให้มันเหมือนกับข้างที่เราเสียบเข้าไปนะครับมันจะง่ายขึ้น นะครับนี่เรียบร้อยละ แค่นี้แล้วก็ประกบเข้ากันมันจะมีล็อกทั้งสองข้างตรงนี้ ให้ดันเข้าหากันด้วยนะครับ แต่บางทีก็จะไม่สุดเหมือนกัน แค่นี้ครับมันก็จะเป็นร่างสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้เนี่ยชุดตรง ค่อนข้างที่จะลุงลังไปนิดนึงสำหรับตรงนี้เนี่ยสำหรับซิก backpack หลังเนี่ย แต่เวลาเรายก นะครับ เรายกมือนะครับเห็นไหมครับ ระบบเขาตรงนี้ก็จะยกขึ้นมาด้วย นะครับ แต่ตรงนี้เราต้องเอานิ้วจับนะเพราะว่ามันชอบหลุด นะครับจะไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่ แต่เมื่อเราดันแขนนะครับมันก็จะยกขึ้นมาด้วย เวลาในการจัดท่า นะครับ เมื่อเราเอาแขนลง นะครับมันก็จะเป็นเหมือนบานพับ เอาไว้ล้างอีกทีหนึ่ง หัวบิดได้นะครับ ขาช่วงขาตีนไก่ จะไม่เหมือนสมัยก่อนก็คือสมัยก่อนจะเป็นเด้งๆตัวนี้จะ ไม่เด้งนะครับก็ต้องพับเอา นะครับ ผมมาพูดถึงตะกี้จุดขยับ ก่อนแล้วก็คือหัว นะครับ บิดได้ อันนี้คือใส่หน้ากากนะครับเมื่อถอดหน้ากากก็ ถอดออกมาหน้ากาก หน้าเหมือนมากเลยนะตอนที่ เหมือนในหนังอะตอนที่โดนออปติมัสงัด หน้ากาก เหมือนมาก อ่ะต่อมาก็ ถ้าเรา ไม่เอาตัวนี้เก็บไว้ก็มันก็จะ บิดได้รอบ นะครับ ต้นแขน แข็งมากนะครับ บิดได้ ข้อศอก นะครับ ได้เกือบตั้งฉากเลย สำหรับข้อศอกนะครับ หัวไหล่นะครับก็ต้องเอาขึ้นมาให้เท่ๆ ข้อมือจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็สามารถ พับเข้าไปได้ แล้วก็บิดได้ ทั้งสองข้างนะครับบิดได้เหมือนกันเลย แต่ผมขอจัดตัวนี้นิดนึง ครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันคือโดยรวมเนี่ยผมว่าสวยกว่าตัวเดิมเยอะเลย นะสวยกว่าตัวเดิมเยอะเลย ขานะครับ ก็ แต่น่าจะมีหลวมบ้างนะครับ มีหลวมบ้าง แล้วก็ มาข้างหน้านะครับ ช่วงเข่านะครับ บิดได้ รอบเลย สุดท้ายยังมีอีกก็คือเพิ่มขึ้นมาคือ หัวเข่ากันหัวเข่านะครับ ตัวนี้เท้าจะยืน แบบ Starscream ตีนไก่ นะครับ แล้วก็ ยังบิดข้อเท้าด้วยได้ด้วย แล้วก็สุดท้ายเอียงองศา ทับได้เอียงองศาได้ นะครับ สวยส่วนการเสียบกระทานะครับก็จะมี ร่องเสียบไหม การเสียบน่าจะต้องแยกร่างกันก่อน เสียบแยกร่างกันก่อนครับบนกับล่างแล้วค่อยมา featuring กันตรงกลาง นี่อย่างนี้นะครับวิธีใส่ แยกออกมาก่อนนะครับแล้วก็เสียบบนอันหนึ่งล่างอันหนึ่งแล้วก็จะมี ตัว เดือยให้เรากดนะครับแล้วก็มากดรวมกันตรงนี้ นี่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับสำหรับฟอลเล่นอาจารย์ค่า สวยอยู่นะครับดูเลยครับ อยากเอาตัวมาเทียบนะ แต่ไม่รู้จะเอาตัวอะไรเทียบ <coughs> ถามว่าแล้วอยากเอาติมัสลีดเดอร์ ภาค2ก็สูสีเลย
ลีดเดอร์ตัวใหญ่กว่า
นะแต่ลีดเดอร์จะใหญ่กว่าลีดเดอร์ภาค 2 ใช่อย่างนั้นนะครับ
ต้องเอา MPM มาเล่น
ต้อง MPM ต้อง Masterpiece Movie Series มาเล่นครับ เท่าที่คุยกันแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้วันนี้ผมไม่ได้แปลงให้ดูนะครับก็จะดู ให้ดูว่า ตัวของมันเป็นไงนี่คือการ unbox นะครับ ก็แล้วแต่ท่านเอานะครับ แต่ผมบอกเลยกับพี่หนุ่มบอกเลยว่า เล่นกับ MPM
มัน LT อ่ะ
ถ้าเล่นกับ ROTF นี่ เล็กไป นะ ยิ่งเจอ Object File นี่ยิ่งเล็กเลยนะ ยิ่งเล็กเลย
ตัวเล็กกว่า
ดังนั้นแนะนำนะครับ
ไม่ใช่ของเก่า
แนะนำฟันธงนะครับแนะนำเลยว่าต้องเล่นกับ MPM 04 R
LT02
LT 02หรือพูดง่ายๆก็คือเล่นกับ Scale Masterpiece Movie Series ครับผม นะครับ จบครบกระบวนความร่างยานเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งวันนี้เราคงไม่ได้แปลงให้ดู นะครับ อ่ะ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา unbox อะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย